นักขายแบบบ่ธรรมดาเนาะนักขายธรรมดาจะไปบอกเราแต่เรื่องสินค้าตัวนี้มันสุดยอดแบบนี้มันเอานี่ผลิตเอานั่นผลิตผลิตวันที่เท่านั้นวิธีใส่แบบนี้แบบนี้เออธุรกิจโอ้คักได้สมัครแบบแบบนี้ได้นั่นได้นี่แบบแบบคือว่าแต่ความคักที่เจ้าของแต่ว่าเขาบ่เขาบ่ฮู้สึกกับเฮามันก็บ่ได้เนาะข้อที่หนึ่งบอกถึงประโยชน์ที่เขาจะได้สองเว้าถึง ปัญหาต่างๆที่เขาเคยพบเคยเจอหรือเฮาเคยพบเคยเจอนี่ ที่เขาเคยเข้าใจตรงกันที่มีปัญหาแต่เขาเลิกผ่านมาหรือมีปัญหาแต่ไปต่อบ่ได้หรือว่าผ่านมาเขาจะคิดลบเรื่องใดเขาบ่มักเรื่องใดลบลบลบเรื่องใดถ้าเขาลบเรื่องใดเขาลบนำ ถ้าเขาบ่มักอะไรเขาบ่มักนำแล้วเขาก็บอกถึงวิธีแก้ไขปัญหานั้นว่าเพชรเมืองลาวหรือระบบของเขาเนี่ยมีวิธีแก้ไขปัญหาซอยเจ้าจังใดสิ่งที่เจ้ายากมีวิธีแก้จังใดสิ่งที่เจ้าบ่มักบ่ชอบมันมีวิธีแก้จังใดสิ่งเจ้าไปต่อบ่ได้มันมีขั้นแก้ไขจังใดนี่นะเฮ็ดให้เขารู้สึกเห็นภาพว่าเฮ้ยเขา เขาเขาคือมืออาชีพแล้วเขาเขาเขามาหาเขาเดี๋ยวเขาจะแก้ไขปัญหาช่วยเขาและข้อที่สามที่เขาต้องบอกสู่กับฟัง เนาะก็คือ เว้าถึงแบบในสิ่งที่แบบจะนำพาเขาอะ ไปสู่ความสำเร็จ จะนำพาเขาไปให้เขาสมหวังในสิ่งที่เขาอยากได้อยากมีอยากเป็นที่แท้จริง สามข้อนี้ทุกท่านมันเป็นเสน่ห์และมันเป็นตัวดึงดูดผู้คนอย่างแท้จริงเขาก็อยากมาเฮ็ดมาเดินมาลุยมาตั้งใจนำเฮาอย่างแท้จริงเนาะฉะนั้นเมื่อนี้เฮามาคุยกันเรื่องตัวนี้ทุกท่านมาคุยกันเรื่อง วิธีการจูงใจนะคือว่าการจูงใจผู้คนเพื่อให้เกิดการตัดสินใจถ้าเขาสามารถจูงใจผู้คนให้เขาเกิดการตัดสินใจได้ธุรกิจมันกลับไปได้เพราะว่าทุกอย่างพลังของการตัดสินใจนี่คือเป็นพลังที่จะกำหนดทิศทางชีวิตว่าเขาสิเป็นแนวใดเนาะฉะนั้นเมื่อนี้เฮามาคุยกันทุกท่านแต่ก็ ระบบเฮามีหายางจื้อแล้วท่านเด้อ เฮามีหายางอยู่ในอันเดียว เพชรเมืองลาวเนี่ยเพชรเมืองลาวมีหายางรวมในอันเดียวมีหนึ่งให้แม่นขายย่อยระบบขายย่อย เนาะหมายความว่าท่านซื้อแล้วไปขายย่อยต่อเลย บริษัทขายเองกับย่อยก็มีถ้าขายอันนึงไปท่านซื้ออันนึงมันเป็นเป็นการขายย่อยแต่ว่าขายย่อยในลักษณะของสมาชิกเนาะสองแม่นขายส่งขายส่งนอกจากท่านใช้ราคาสมาชิกเดี๋ยวท่านพอได้ท่านสามารถซื้อเป็นเลทได้เลทขายส่งตัวอย่างท่านซื้อสามอันมันก็ลดลงซื้อหกอันลดลงซื้อสิบสองอันลดลงซื้อเก้าอันลดลงมันลดลงไปขึ้นว่าขายส่งท่านก็เอาไปขายในราคาอันหนึ่งท่านก็ได้กำไรอันนี้ขึ้นว่าขายส่งเนาะเขามีทั้งขายย่อยขายส่งแล้วก็ข้อที่สามเขามี ขายตรง ขายตรงคือจังไดขายตรงคือเอาสินค้าลงไปหาลูกค้าอยู่เฮือนเลยก็คือเขาใส่ระบบตัวอย่างท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะท่านสามารถจะเป็นเจ้าภาพเซ็นเตอร์ร่วมคนอยู่เฮือนของท่านสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนแล้วแต่ร่วมแล้วให้บริษัทไปคุยเองก็ได้เนาะบริษัทยกระบบลงไปเอาสินค้าลงไปเป็นรถรถไปนั่งคุยนั่งเว้าบริษัทมีวิทยากรเว้าเขาบอกเองเบิดของเขาถือไปเฮาบ่ต้องลงทุนหลังจากมีคนฟังแล้วมีคนสมัครมีคนซื้อของมีคนหยังไงนะ เขาเอายอดให้เฮาโหลดอัตโนมัติเฮาก็หับโบนัสแบบนั้นได้เลยแบบนั้นคือว่าขายตรงบริษัททำหน้าที่เฮ็ดระบบเซ็ตระบบมีคณะวิทยากรคณะบริหารคนปากคนเว้าเขามีบ่ได้นะสินค้าเอาไปพร้อม โดยที่เฮาบ่ต้องไปลงทุนสต็อกของในส่วนของขายตรงมันมี อันนั้นหมายความว่าเฮาไปแบบนั้นต่อเมื่อว่า โควิดนี่เขาเปิดให้เฮาไปได้แม่นเฮาจะลงขายตรงซอยทันเห็นบ่ฉะนั้นเฮามี ย้ำเด้อให้ท่านจื้อเด้อหนึ่ง มีระบบขายย่อย สองระบบขายส่งสามระบบขายตรงเฮามีให้ สี่แม่นระบบเครือข่าย ระบบเครือข่ายหมายความว่าท่านสามารถขยายเครือข่ายคนเนาะท่านสามารถให้เขามาเปิดบิล สามารถให้เขามาซื้อของมาเป็นตัวแทน แต่บ่มีถาอันนั้นถานี่บ่เนาะก็คือเกิดยอดขึ้นมาก็เป็นเงินโลดเกิดยอดขึ้นมาเป็นเงินโลดคือนู่นโลดตามนะโลดคือแผนการตลาดข้าพเจ้าก็ส่งลงแล้วเนาะอยู่ในอยู่ในกลุ่มเพราะว่าข้าพเจ้ามื้อนี้เบิดมื้อเลยท่านมื้อนี้ข้าพเจ้าบรรยายเบิดมื้อเลยเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะเพื่อเพื่อเป็นข้อมูลให้ทุกท่านนี่ได้เบิ่งเนาะได้เรียนรู้ฉะนั้นผู้ใดขยัน ผู้ใดมีความมุ่งมั่นผู้ใดมีความเอาจริงเอาจังนี่มันเป็นไปได้เบิดทุกท่านมันคือว่าเฮาสิซ้ำใดอย่าลืมว่าบทเรียนเท่ากัน ธุรกิจเท่ากัน วิชาที่ข้าพเจ้าสอนให้เนี่ยที่เอามานำใส่เนี่ยข้าพเจ้าหาเงินมาเป็นหลายล้านบาทเลยทุกท่าน หาเงินมาหัวคันร่วมในวงการมา สิบสี่ ปี มันได้เงินประมาณสาม สามสิบล้านบาทนะ นะแต่ว่า มันขึ้นกับว่าไผสิเอาไปใส่ไผสิเอาไปยุกใส่หลายคนนี่เฮียนเท่ากัน แต่การปฏิบัติบ่เท่ากัน เนาะเข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าการกระทำต่างกันมันมันก็บ่ได้ เนาะก็แบบ นี่แหละบอกเป็นหยังมันจะมีคนล้มเหลว มีคนสำเร็จ มีคนไปต่อบ่ได้บ่ได้เป็นเพราะธุรกิจเด้อท่านมันเป็นเพราะ วิธีเฮ็ดของเจ้า วิธีทำของเจ้า เจ้าเอาจริงส่ำใด เจ้าลุยจริงส่ำใด มันขึ้นแค่นี้เอง ถ้าผู้ใดอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเป็นเจ้าของระบบธุรกิจขับเคลื่อน และเป็นในฐานะของผู้นำผู้บริหารขับเคลื่อนมีเงินมีทอง ยุคนี้ทุกท่านธุรกิจเครือข่ายเหมาะที่สุดเพราะว่าระบบธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นระบบที่เฮ็ดให้เฮาเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัทได้โดยที่เพียงแต่ฝึกฝนคำปากคำเว้าฝึกฝนบุคลิกภาพ บ่เก่งก็เฮียนเอาทุกท่านมันมีวิธีเบิดข้าพเจ้าก็เฮียนเอาเหมือนกันเพราะข้าพเจ้าก็บ่แม่นที่เป็นคนลูกคนร่ำคนรวยเออบ่แม่นคนเศรษฐีมาบ่แม่นคนที่แบบ อีหยัง เอออย่างก็คือแบบพ่อแม่เป็นนักธุรกิจมาพ่อแม่เป็นเจ้าเป็นนายพ่อแม่บ่แม่ข้าพเจ้าก็บ่มีข้าพเจ้าคนบ้านนอกแต่ว่าข้าพเจ้าเฮ็ดได้จากไสฮู้บ่ ข้อเดียวเลย ข้อเดียวเลยที่ข้าพเจ้ามีแตกต่างจากผู้อื่นข้าพเจ้ามีความกล้าหาญ ข้าพเจ้ามีความกล้าหาญ ไหนกล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าเดินกล้าลุยข้อนี้หนักเลย กล้าคิดคิดออกปุ๊บถ้าคิดว่ามันเป็นไปได้ข้าพเจ้าก็กล้าค้ำประกันว่าถ้าข้อยเฮ็ดตามแผนคนนี้นะถ้ามันบ่ได้ข้าก็ทิ่มรถ แต่ถ้าข้อยเฮ็ดได้เด้เจ้าสิให้หยังข่อย เขาจะกล้าเว้าปานนั้นในเวลาเขาจะเฮ็ดจังซี่หยังเวลาเขาจะไปขอทุนนี่เขาจะเว้าให้ฟังเด้อเออเวลาเขาจะไปเอาทุนเนาะจากผู้ใหญ่มาเอาในการเฮ็ดบริษัทต่างๆนี่ฮู้บ่เขาจะขายอีหยังเขาจะขายความกล้า บอกข้าพเจ้าขายความกล้าหาญข้าพเจ้าบ่ได้ไปขายว่าจักแล้วจักสิได้หรือบ่ คันได้ก็ได้บ่ได้แล้วก็แล้วบ่ไปให้ทุนเนาะได้ท่าน บ่เชื่อก็ลองไปยืมเงินธนาคารแม่ เขียนใบบทวิพากษ์ไปข้างในเวลาเขาไปถามไปสัมภาษณ์จักแล้วเขาว่าสิใส่ได้แบบไหนจักแล้วก็ตามนะเขาบ่ได้แล้วก็แล้วไผจะให้เจ้า บอกไปหลักการง่ายๆเนาะเวลาเขาสิขอทุนจังซี่คือข้าพเจ้าบ่ได้ขอทุนธนาคารข้าพเจ้าใช้ทุนของอีกผู้อื่นก็คือในครอบครัวต่างๆนั่นแหละแต่ข้าพเจ้าใส่ก็คือเวลาไปเว้ากับเขาข้าพเจ้าเว้าโดยความมั่นใจแต่ก็ต้องสร้างให้ได้ข้าพเจ้ามีความกล้าข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองก็คือข้าพเจ้า มีความแบบว่ามุ่งมั่นมีความอดทน ข้อนี้สำคัญสุดใดคนนี่เก่งนี่ กว่าข้าพเจ้ากันหลายบ่แม่นเขาบ่เก่งเขาเก่งหลายบางคนสมัครมาปึ๊บเอาของไปขายเก่งกว่าข้าพเจ้าอีกข้าพเจ้าขายบ่ได้เก่งเท่าท่านเลยเอาแบบเอาแบบเอาเอาเอาแบบคุยกันแบบแบบสารภาพกันโลดอะข้าพเจ้าขายของบ่ได้เก่งกว่าท่านใดบ่ได้เก่งเลย ข้าพเจ้าบ่ได้ขายของเก่งเท่ากับท่านซ้ำบางคนนี่ข้าพเจ้าเงึดเงึดใด ซื้อของไปปุ๊บเอาไปขายเขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อโอ้เก่งอีหลีเด้ข้าพเจ้าขายบ่ได้ ขายบ่เป็น สมนางขายเอาเด้ออันนี้ก็ได้กำไรก็ได้โอ้ขายบ่เป็นข้าพเจ้านี่บ่จักสิขายแต่ข้าพเจ้าผัดขายในสิ่งที่คนอื่นขายบ่ได้คือข้าพเจ้าขายเนื้อขายอีกทีหนึ่งเกินว่าเออบ่ขายของข้าพเจ้าบ่ขายของข้าพเจ้าไปร่วมกับคนข้าพเจ้าบ่บ่บ่ได้มานั่งขายของก่อนไหนนี่ข้าพเจ้ากำลังเว้าแฝงข้อมูลไว้นำเด้อนำหัวข้อทั้งเทิงแหละ เนาะ บ่แม่นข้าพเจ้าสิแยกข้อมูลเว้าบ่แม่นได้แฝงไปเลยหัวข้อในการจูงใจให้เกิดการตัดสินใจแหละ เนาะก็คือเวลาข้าพเจ้าไปขายของนี่ข้าพเจ้าบ่ขายของเอากำไรโลดนี่บ่เป็นนางปึ๊บไปเว้าสินค้าตัวนี้ดีนี่ดีได้ซื้อแม่นี่เว้าบ่เป็น ข้าพเจ้าจะมุ่งเน้นบ่คือกันเวลาข้าพเจ้าไปเว้าปึ๊บข้าพเจ้าจะเบิ่งคนก่อนว่าคนที่นางฟังเนี่ยเขาหันเป็นเขามักอีหยังข้าพเจ้าผัดผัดผัดเป็นแนวนี้จะเข้าใจบ่ ข้าพเจ้าขายของอ่ะทีละอันนั่นบ่เป็นแต่ขายได้ก็แม่นเขาซื้อเองเขาในจำนวนหลายๆโดยที่แบบข้าพเจ้าบ่ได้บอกสินค้า ฮะนะ ก็คือข้าพเจ้าสิเบิ่งว่าไอ้คนอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาอยากได้อีหยังเขาก็เฮ็ดให้เขาได้ประโยชน์ตอนนั้นฮะเขาอยากได้สุขภาพก็เว้าสุดประโยชน์ก็คือเว้าสุดใหญ่สุขภาพไปโลดโดยที่บ่ได้คิดว่าเขาสิมีเงินซื้อหรือบ่มีอันเรื่องของเขาบ่แม่นเรื่องของข้อยอันนั้นน่ะเรื่องของเขาคือข้อยจะให้เจ้าดีถ้าเจ้ากินเจ้าก็รู้สึกนะเจ้าเถียงข้อยบ่ได้ ข้อที่สองก็คือคนเขาเขาจะฮู้ว่าความ คนบ้านเฮานี่เขาจะได้อาชีพเขาขาดอาชีพเขาบ่มีรายได้เขาอยากจะก้าวหน้าคนอยากมีบ่ได้ท่านเขาอยากมีอยากรวยอยากดูดีอยากอยู่ในสังคมไฮโซยิ่งยุคคุมมือนี่โลกมันไปห่อใส่บ่ว่าต้องโลกหรอกประเทศลาวเขาไปห่อใส่ เฮายังสิอยู่แปดแปดอยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่สวนอยู่ป่าอยู่แล้วก็ถอยลงถอยลงแล้วก็เฒ่าตายเขาโลงเผานี่มันจบนี่มันมันโอเคบ่น่ะ อย่าเรียกว่าโลกมันไปห่อใส่แล้วประเทศอื่นอิจฉาเขาเป็นลาว ประเทศอื่นเขาสิตายแหละเขามาอิจฉาความเป็นลาวอู้ลาวเจริญลาวนั่นลาวนี่ไอ้เฮานี่อยู่ในประเทศลาวเลยที่มันกำลังเจริญขึ้นนี่และเฮาก็เห็นดูประเทศลาวพัฒนาเมืองที่จะสร้างขึ้นใหม่บ่ว่าจะอยู่เวียงจันทน์อยู่ท่าแขกอยู่ปากเซนี่อยู่สีพันดอนอยู่บ่อนอื่นนี่นะหลากหลายแต่เฮาสิมีโอกาสได้มาจังได้คันเฮาบ่มีเงินหานา บ่บ่อยู่ซื่อๆกระถามีเงินจังมาหัวคันเฮาขายให้ขายนาขายสวนมามันก็มาได้แต่ว่าเงินมันก็เบิดไป มันต้องมันต้องมันต้องสามารถที่จะว่าสร้างทรัพย์สินน่ะนะขึ้นมาแล้วให้ทรัพย์สินน่ะส่งเงินให้เฮาแล้วเฮาจะไปไสกันในโลกใบนี้โลกใบนี้คือบ้านของเฮาบ่ให้คิดว่าอันนี้ประเทศไทยอันนี้ประเทศลาวอันนี้ประเทศกัมพูเชียนี่ข้าพเจ้าคิดตลอดเด้อข้าพเจ้าจะบ่แยกว่าอันนี้ลาวอันนี้ไทยอันนี้กัมพูเชียอันนี้เวียดนามข้าพเจ้าคิดว่าโลกใบนี้นะบ้านเฮาหมดเลย เพราะข้าพเจ้าไปมาแล้วนี่สิบกว่าประเทศแล้วในโลกใบนี้นะ ไปวันใดต่างๆนี่โอ้มันมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเขาจะหูว่าเอ้ยคนนี่ไปยังเขาต้องอยู่แปดแปด ไปยังเขาคือบ่พัฒนาเจ้าของมันเป็นไปได้อยู่บ้านเฮานี่มันมีจะแขวงเขาคือบ่ไปให้มันเบิดไปอยากไปอยู่ดอกบ่กล้าข้อที่หนึ่งนี่บ่กล้าแล้วนี่ย่าน คันมีเงินเฮ็ดจังไดบ่ทุกท่านมันบ่มีเงินนี่ติต้องหาหาบัดนี้การหาเงินมันมีสองประเภทคนบ่เข้าใจหนึ่งเอาแห้งเจ้าของแหลกเอาแต่บ่มีวันสบายดอกท่าน จะลองเศร้าเฮ็ดแหม่เงินมันก็บ่มาพอใส่แห้งเจ้าของหาเลยอยู่ดิไปเป็นกรรมกรแบกแบกกระหามกลมๆเงยๆหรือบ่ว่าจะเป็นการปลูกนั่นปลูกนี่เดี๋ยวจังเอาไปขายขายไปแล้วบัดสิได้ไปผัดว่าบ่ได้ไปซ้ำว่าขายบ่ได้ราคามันตกแน่ความหลากหลายมันมันบ่มีโอกาสได้ไปจนเฒ่าจนแก่จนตายฉะนั้นยุคนี้มันโชคดีกันยังว่ามันมีระบบธุรกิจแบบนี้